ทั้งชีวิตเลยโอเคไหม ส่งเสียงเป็นกำลังใจให้น้องนัท BodySlam มาแล้ว น้องนัทพร้อม Burirum พร้อม พี่ชันพร้อม น้องนัทจะไปไหนน้องนัทอยู่บนนี้
สวยแล้วมึง
รัก Burirum แค่ไหนเต้นให้แรงแค่นั้นโอเคไหมน้องนัท One two one two three go ยังรักไม่มากพอยังรักไม่มากพอ Two one two three go ไหนบอกรัก Burirum มากไง อย่างนี้ยายผมก็เต้นได้น้องนัท
เสีย
ชาว Burirum ฝากความหวังไว้กับที่น้องนัททั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่น้องนัทคนเดียว Burirum ลูกหลาน Burirum อยู่บนนี้เด้อ ส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับน้องนัทได้เลย One two one two three Two one two three
แรงบันดาลใจ
ขอบคุณ Burirum แล้วเจอกันใช้ชีวิตให้สนุกขอบคุณมากครับ